บัดนี้เป็นครั้งที่16ตรงกับวันที่25เดือน16พุทธศักราช2 5 6พนาข้า,า,าพเจ้านายพุทธิพันธ์ิยาขันเสดขอเป็นวาจาสังฆายาพุทธมลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา,า,ชา,า,ชา,า,ชาและอา,าจารย์บูชาแด่โอภคปปติเทราเจ้าองค์หลวงปู่สำเรจลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทียบเทวาทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการ,ส,รสัทยายา ขอพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์เทพเทวทั้งหลายโปรดอนบรนดาให้เจิาของ้าะเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไปบทที่หนึ่งบวสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาลสวดอัตลากระชังตูเทวตาสัพมามุนีราจสัสสุระตูสัพพโมกอัง สักเคกาเมจะรู้ไปคิรสิีค่าตเถจะตลิเควิมาเนทีเปรตเถจะคาเมแต่รู้ว่านาคาหานเนเคหาวะถุหิเคเตภูมาจะยันตุเทวาจรราธารวิสเมยากขันทพนาคาติดทานตัสติเกย์างวันนวาราชาวังสาวทวโวเมสุทันตุ ทำมาสวัสดการโลยามพันตาทำมาสวัสดการโลยามพันตาทำมาสวัสดการโลยามพันตาบทที่สองบทสวดนามกาสิทธิาถานโมตัสสะภวโตอะหโตสมาสมุทัสสะนโมตัสสะภวโตอะหโตสมาสมุทัสสะนโมตัสสะภวโตอะหโตสมาสมุทัสสะบทที่สามบทสวดสตากิริยาขถานาทีเมสระนังอัญยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหโณตุสัพปทานาทีเมสระนังอัญยังธามโโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหโณตุสัพปทานาทีเมสระนังอัญยังสาวโ นะนาสัจวัชนะโสตีเมโหตุสัพพธาทบทที่4บทสดมหากาลนิโกนาโถมหากาลนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากาลนิโกนาโถอัา,ายาสัพพานิดังภ e ูเลตวปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหตุสัพพุปถทวามหากาลนิโกนาโถอิตายาสัพพานินงังภูเลตวปาละมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจวัฒเชนะมาหตุสัูสุูปัทถวามหาการุณิกนาดอสุขายยาสะปาณีนางปูเลตวาปาแลมีสัพพะปตูสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัฒเชนะมาหตุสัูสุูปัทถวาบทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวอมเมสุตตังเอตังสาวยางพระกวาระเกตูวิหารติกะปีและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสเคณสตีมาจากมาเตหิพิยทิวสเตหิสเพวะหลานเตหิท่านเตหีจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ ตอนนี้ปฏิตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิคุสังขัญจะทัคโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโขสีอายังโขพระขวารสเกศโสวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาพิคุสเกนาสัสทิงปัญจามัติเหพิคุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทยัตตาเยปุยเนนะสนนิปฏิตาโหติพระวันตังทัศนายะ พิ่ขุสังขัจจรยนุนามยามปิเยนะภาวาเตโนปัสสังกมยามาอุปสัมคิิตตวาภาวะโตสติเกปาเจกันฆาถาภัเสยมติอทัพอจะตาเทวตาเถยยถาปิมานาภาลาวาคุริโสสารวิจิตังวาผังเตาเลยภาษาเลยยะภาษาลิตังวาผาง พระหังสามิเชยยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุทีเวสุอัตระหีตาพระคาวโรตุระโตปตุราหังสุอัทโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาจเจตวะเอกามันตังกะธรรมตัวเอกามันติตาหูเอกาเทวตาพระวัโตสัติกอิมังคะธรรอภาสีมาสมมิยปวนาสมิงเทวกายาสมะคตาอาคคตมะอิมังธรรมะสัมมิยัญทักิตาเยวะปราจิตตสังคันตินาทโขปราเทวตาพระวัโตสัติกอิมังคะธรรอภาสีตันลภิกาโวสมาธาหังสุจิตตงอัตโนอุชฉกมะขังตุสานธีวเนตานิฆาสะเหตวะอินทริยานนิิขตณ อทิตติอาควาปนาเทวตาอะวาโตสติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลาเชตวะระพลีถังนิเดขีลางโมคะแตมามีคาเตตระติสุทาวีมาลาจารุมาสุทันตาสุสุนะคาติอาควาปนาเทวตาอะวาโตสติเกอิมังคาถังลภาสีเยเกจิพุทธาสนนังคตาเสนะ เทวตาเสนนาเตขมิสันติอปายาภูยมหายาบังสังเทหังเทวกายาโุเรปุริสันเตติอัศโะภควาวิโคอมันเตติเยปูเยนาพิฆเวทัสสุโลกัทาตุสุเทวตาสันิปฏิตาโหติตถาคตตัสนายาพิฆุสังกัญจะเยปีเตพิฆเวไอเหตสุัติตวัฏฐานอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปีพระวัตฐังอิปารามายวะเทวตาสันิปฏิตาไอเหตสุขเจียธาปิมายหังอิตระหิมายหังอิตระหิเยปีเตพิฆเว พิฆเวอเฮสุงอัตติธมัธนานัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสะเปโคลานัลธานังเอตละมาเยวะเทวตาสันนิเปตตาเฮสุงเสยยถาปิมยังเอตรหิเยปิเตพิฆเวครวิสันติอัอนาคตมัฏฐานอัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสะเปโคลานตลานังเอตระลปะปะละมาเยวะเทวตาสันนิเปตตาพริสันติเสยยถาปิมยังเอตรหิอายติกิจสามีพิฆเวเทวะกายานังนาวานีติกิตยิสามีพิฆเวเทวะกายานังนาวานีเทศสามีพิฆเวเทวะกายานังนาวานีต่างต มานัสิกาโลธาคัสิสามีติเอวัพเตติโคติพิภูภาวะโตปจัจตสุขภา,าวะเอตัทธะโวจะสีโลกะมนุษย์กสามียะถาภ,าภาูมิมาตัสสิตาเยสิต,สต,สตยยาคิาริกลภัพละปจิตตาสมะหิตาอุดุสิหาวาสันลนะโรมหังสา,าสัมพุ ष ฐานโนโอทาตัมมนาสักโสาวิปัสสนาน มนาวิลาวิญโยปจัตเตยตตววัณณีกปิละวัฒวีตะโตอวิยะสัทธาสาวเกศสัจเนนะเตเทวกายาพิการตาเตวิชาณธาพิโกเตตตาปามักกระดูสัตวะพุทธสาสนังเตสัมปาโตละหุยานังอมนุสานธัสานังทับเปเกศสตามัธาขุงสหัสสานธาสตาลิงตัตังเอเกศสหัสสานังอมนุสานธาทัสสุงกับเปเกศมาธาขุงทิสสสะพักุทาอาหงตั้นจ้าสะพังอภิยายาวกิตวานนกจักรุมาตะโตอวิยะสัทธาสาวเกศสัจเนนะเตเทวกายาพิการตาเตวิชาณธาพิโกเตโวะกีริยสาม

ภูรังสมิติวนังอิเจไดสุลสสัสหัสายะขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณังวันโตยะสสิโนโมธามนาพิกามูพิขูนังสมิติวนังเนื้อสามิตาปจัตสตายะขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณังวันโตยะสสิโนโมธามนาพิกามูพิขูนังสมิติวนังกุพิโรราชค่ะฮิโกเวปุลสันิเวสนาวิเยโยนาสตาสหัสสังยะขานังปายรุปัสติกุพิโรราชค่ะฮิโกโสปะคัสมิติวนังปุริมันจัติสังราชาทัตุลัทธหประสัสติขันธพานังอาราชยัสสสิปุตติตัส โนโมโทมามนาพิกาโมพิคุณัสมิติวานางังทักขีนจัตถิสังราชาวิรุฬหตปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติวัฒาราชยัสถสิโสภุตนปิตัสสะผาโวินทนาามาวัชภราอิทิมาโตชุติมันโตวันนะวันโตนะัยสัสติโนโมโทมามนาพิกาโมพิคุณัสมิติวานางัง ปัจชีมันจะที่สังราชกุวรลุปะโคปัสสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชยะสสิโสปุตตปิตะสาผ้าโวชนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาพิกามูพิกุนสมิติวันังปุตตะลัญจัตที่สังราชกุวโลตปัสสาติยาคานังอาทิปติมหาราชยะสสิโสปุตตปิตะสาผ้าโวชนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาพิกามูพิกุนสมิติวันังโบรลิมัติสังขตระโททัคีเนนะวิรุณหกุรูป กีนนาวิดุนฮโกปดบัชีเมนาวิดุนปะโคกูเวโล่ตลังนิสัจจตาโรเตมหาราชสามันตาจตุโรทิสาทัตรามนาดาทังโสวันนีกบิละวัตวเตสังมายาวิโนทาสาภูวัจาวิกาสถาไมยากุเถนะทูเวเถนะทูวิภูจาวิภูโตสหะจัทโนกามเสโทจะกินุมันทุนีมันทุจากปานาโทูปมันโยจะเทวาสุโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะกขันตโพนารูราชาชโนสโพ อาคูปจัสิโคเยวะติมพะรูสุริยาวัชชาเอเตจเนจราชานคันดาภาษาราชุพิโมทามานาพิกามงคิขุนะสมิติวันอาถาโคนาภาษานาคารเรศลาสตันชากากัมพารสตละอาคูปายาคสายาติพิยามุนาทัตละถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอโลวโนมหานาโคโสปะขะสมิติวันนางเยนาคาราเชสหัสหาลันติที่พาทิชาปขีวิสุทธิได้จักขวหายาสเตวานามาปตตาจิตตลาสุปันน่าอิติเตสนามังอภิญตทานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขีมามากาสีพุทโธสันนาหะหิว จ่าหิวปาวะหายันตานาคาสุปนาสมะสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวัชิระหัตเถนะสารุษทังอสุราสิตาพาตโรวัสสวเสเตอิทิมาโตยะสัจสีโนภะกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานะเวคณะสาเวปจิตติสุติติจามหาลาโณนะโมกีสหัสสัตัม ข้าิธีวะพาะดิเสเศษนาลาหูพัทธมุงคาขมงสมโยธานีพันธันเตพิภูนางสมิติว่านางโปจเทวะปทวีจากเตโชวโยตหาขมงวารุณาวารุณาเกวะโสโมจเตยัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยะสัตสิโนฆาเสตเตทัศทากายาสะเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทามานายพิกาโมพิภูนางสมิติวานาเวนุจเทวะพาลีจากอาสมาจัตุเยยมา จัตวาสุปฏิสาเทวาจัตวาอาคูปรากิตายสุริยะยัสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปรากิตานักขัตตานิปุรากิตาวาอาคูมันทวัลาหกการวัตุนังวัสดุโอเศธโศกูปะขาปุรินะโทธเสเทธราการยาสเปนานัตวานีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกามุพิภูนักสมิติวันังอาทาคูสหาคูเทวาชลามิมัคคิสิขาลิวะอนิทักกาจารโรชาจารุมาปุพันิพาสิโนวานุนาสหตธรรมจะอาจุตตาจะอเนชกาสุเลยนะยุรติลาอาคูอาคู ทัากายาสะเพนนัตตะวันนนโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามโมพิคุนาสัมมิติงว่านังสมานามหาสมานามมนุสสามนุสสุตมาสิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหาลโยเทวาเยโถดโลหิตาวสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายยะสสิโนทัสเตทัศดากายาสะเพนนัตตะวันนนโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามโมพิคุนาสัมมิติงว่านังสุกกะกะลุมหาลุนาอาคูเวคานาสาสหาโอทัตตคัยยะขาปโมคขาอาคู สทามัตตาหาระาคาชามิสกาจยสะยาสสิโนทนะยังอาคารปรชนโ,นโยยทิสาอภิวัติทัเสเตทศทากายาสเพนะนะตะวันนิโนอ,อีทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นาวันโตยัสสิโนโม อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัตสิโนโมทมานาภิกามุพิขุงสมิติวันังเขมียตุสิตายามากานทักกาจจยัสัตสีโนสัพพิตกาลามาเศรษฐาโจตินามัจะอาสวานิมมลติโนอาคูอาถาคปานาณิมิตาเทสิเตทัศทางกายาสเปนะนัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัตสิโนโมทมานาภิกามุพิขุงสมิติวันังสัเทเตเทวานิการยาสเพนานะตตะวานิโนนามันวะเยนะอาขัดชุงเยจันเยสัทธิฐานสหาวัฏปวุทธะชาติมัคคีลาโอขัดตาินาน สุภามาปรมตัตโตจัปปุตัยทิมาโตสหสันนังกุมารโรติโสจาสุาคัทมิติวานางจาสภามาโลกนัม,มหาภามาทิติทัติอุปป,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 ปัฏโนชุติมันโตพิสมากายุยสะสสิโสเทเสธอิสราอาคุปเจกาวาสาวตติโนเตสัน จะมานาโตะคาหันิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทธิสภาเมเกมาลัเสนาภิกามิกปันสะกันหัสามันที่ยังเอธาคันหัธาพันธาถาราเขนนาพันธามาทูสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิถาโกจีนังอิติตถามหาเสโนกันหัเสนังอเปสัจีปานินาสตละมาหะจะสลังกตวานาเพระวังยะถาปวุสสะโกเมโคทะยานโยาวิชุโกตถาสุปจิทวะวสีสังกุตุอสยังวเสตันจะสรพังพิยายาวะคิตวานาจะคุมมาตะโตมะยิสัจ่าสาวะเกสัสเนีลเตมาลัเสนาภิการ ตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะเตจะอัตตปมามะกะลุงสุตวะพุทธศาส,สนานังวิตลาเคหิปักกาโมงเนสังโลมังปิอันชายุงสัพเพว,วิชิตสังคามาพยาติตายสสสิโนโมทติสหะปูเตหิสาวกคาเตชะเนสุตาติบทที่หกบทสวดจุลชัยยปก,กรณ์เอโมเมพุทธเตชะสาวะตันนาตยะธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวานาลา ยะประารเมสุลาสิทธิพามาจากอินธาจัตโุลโลกาคัมพีลักกาสมุทธาภูตุง ทางคาจะสพคามัชยยปิสิ์ที่พาวันตุเตจายชยธาลนิธาลนีอุทธิทอุทธทีนาทีนาทีชยาชยะขะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสมาลุราชขคนละนารชีชยชยะภามีนะโสพีนาเคนทนาคีบีสัจจภูตกาลีชยาชยะทุนนิมิตาโลคีชยชยสังสิงคีสุธาทานมุขชาชยาชยะวาลุณะมุขขสาตาชยาชยะจัมปาทินา คากุระคันถกชัยชัยะคัชคนนะตุลงสุกะละผู้ชมสีหะพระยักขทีปาชยชยะวารุณะมุขขยาตาชิตาชิตะเสนาดีปุณณสุดทธินาลดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะธารณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยะธารณีสารตินสทาชยชยะมังกราดลัญยาอวัคเเคชยชัยะวารุณะยักเขชยชยยะ ลักขเสสุลภูชาเตชาชยยชยาพามเณทขนาชยชยราชาธิราชใจชยชยปปทวิงสับทางชยชยอารหันตาปัจเจกพุทธสาสวังชยชยมเหสุโลฮาโลฮาลินเทวาชยชยพัมมาสุลโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาะลวิ อินโทเจเวเวนะเตยโยจักูเวโรตวารุโนปิจะอาขิวายโยจปัปาชุนหอกูมาโลทัตตลัทกโกอัฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสาอาธโยสิทธิอิส,สินโนส,สาวกาสภา,าชัยยะลาโมพันพระวันตุเตชัยยะธมโมจะสังโคจะทัตสปาโลจะชชัยยะกงังเอเตนะ ชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิงพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังขลังชัยโยปีพุทธศาสิรีมาโตอาญามะรัตสัจปาปีมาโตปรชาชัยโยอุโคโสยัม โพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพมคนามหิสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายางมลัสจัจปาปิมโตปราชโยอกโคสยามโพธิมันเีปโมทิตาชัยยะตถาอินทคนามหิสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายางมลัสจัจปาปิมตปราชโยอคโคสยามโพธิมันเีปโมทิตาชัยยะตถาเทวคนามหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมตอายางมลัสจัจปาปาปีมตปราชโยอกโคสยามโพธิมันเี ปาโมทิตาชัยยตถาสุปันนัคนา,คานมหิสีโนชัยโยปีพุทธศาสิลิมาโตอายางมารัตสัจปาปีมาโตปาราชยโยโอคโคสยามโพธิมันเทป่าโมทิตาชัยยตถานาทะคนามหิสีโนชัยโยปีพื่อศาสิลิมาโตอายางมารัตสัจปาปีมาโตปาราช ลาชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตัฐ,ฐาสภามะคนามะเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรจกายานาังนั้นที่วัฒโนเอวังวิตยโยเอวังตะวังวิชโยโหิชยะสดชยะมังคะเลขบาลาชิตปันลังเกศสเสปัวิโปคะเลอภิเศเกสภาพุทธ,ธานัง นะครับปัตโตปมูลธติสุนัขตังสนงังคาลังสุป,ปะพาตังสุหุติตังสุขานสุขมหูโตจาสุยิตถางสัพะ ข้าพม,มจาริโสปัทขีนังกายะกามังวาจากามังป,งป,ง üg üg งปัทขีนังปัทขีนังมโนกามังปณิทีเตปัทขีนาปัทขีนานิกัตตวานะรพัตเตเถปัทขีเนเตอัทรลัถาสุขีตาวิรุณหาพุทธศาสนอาโลคาสุขีตาโหนทะสหสัพเพหิยาติพิสุรน,นตุโพนโตเยเทวะสมิงคานนอธิคาตาธิกายุกาสถทาโหตุสกิตาหงตุสัพพัทุโต สัพพทาลักขันตูสัพพสตานางลักขันตูชินาส,สานังยากาจีปัฒนาเตสังสพพเพปุเรนตูมโนละถายุตกาเีปวัตสันตูวัดสังวัตสาวะวะาล,าาล,าาลาหากาโลคาจุปทาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุญาถาละหัง บทที่7บทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวาเมสุตังอินกางสามัญญาพควาสาวัตถียังวิหารติเฉตตวะเนอานากาปินทิกัสอาลาเมตตาละโขพควาพิขุอามันเตสีพิขาวตีพาทันเตติเตพิขุภาวะโตปจัตโสสมภะวัยตัทโวจัปปปาทาวาพิขาเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตตาาคาตานังทิตาวาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยาม มาตาสัพเพสังคาราอนิจจติสังตถาคตอภิสามพุทธนาติอภิสามมติอภิสามพุทธนาติวะนิพุทนิตวาอภิสามมตวาอจิขติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวราติวิวะภาชาติอยู่ตานีกาโลนติสัพเพสังคาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวัสาธาตุธรรมมต ที่ตตาธรรมะนิยามตาสัภีสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอะิสัมพุทธนาติอะิสัมมติอะิสัมพุทธนาตาวาอทพิสามีมตาวาอาจิคติเทเสติบัญญเปติบัญทาเปติวิวัลติพิว มีภาชติอุตานิการลนตีสเพสังระทุขาติอุปาทาวาอภิขาเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาตุธรรมตัทิตตาธรรมนิยัตมตาสเพธรรมะอนัตติตังตะถาคโตอภิสัมพุทธนาติภพิสัมเมติอภิสัมพุทธนติ นีนตวอภิอภิสัมพุทธนีตาวาอภิสัมเมตาวาอาจิคติเทเสติปัญญะเปติปัทะไปเปติวิวารติวิภาคชาติอุตานิกาโลนติสเพธธรรมา,านัตตาติอิทธามะโวจักภะควะอัตตมานาเตพิขุภาวะโตภะคขวะโตภาสีตังอาภินันทุนติ บทที่8บทสวดพัทเทกรัตาคาถาอาตีตังนานะวาคาเมยยานาะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงภา,าวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธา,าตีตาปะฮีนะันตะอปันตัญจอนาคตังสิ่งเป็นอะไร สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นนั้นก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นนปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอาสังหีลังอาสังกุปังตังวิทามานุภาลุหะเยผู้ได้เห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอยากแจ่มแจ้มไม่งอนเงอนคอนแคนเขาคนครอบครูอาการเช่นนั้นไว้อาจเชวะกิจมากิจกิจจะมาตัปปังโโปชัญญามรรนางสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮินโนสังคารันเตนะมาเฮาเสเนนะมัมจุนาเพือกันผัดเพียรต่อมัจจุราซึ่งมีเสนาห์มากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตตาปิงอโหรตมันทิตังตังเวพาเทกระรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทที่9บทส่วน ธรรมะสังเวขาปัจเวกคณะปะคณะสัเพสังขาราอนัตตาติสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัเพธรรมะอนัตตาดิสิ่งทั้งหลายทั้งพวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจผุ้วางชีวิตต่างชีวิตของขอชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนผู้วัางมรณะนางความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางมีชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางมีอนิยตังยิดของเราเป็นของไม่เที่ยง <S Being communist> เมะละนางเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตัตคนที่จะสังเวชยังกาโยอาจีลัางล่างการนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานพัะเบตาวิญญาโนคันประศักวิญญาณอุ่นถุนทวนเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงฆ้าลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัดทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาาออปาทาวะวยะยะธรรมมิโน มีความเกิดแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปัชิวานีลุดนันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสาโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกาลังจะกาลังตายอยู่มาิงสูตรจากมาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายเตตตะเทวหังมาริสามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาะทีมีเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา เลย oh, บทที่สิบบทสวดเมตตายังกินจียังกินจี กุศล <an> ังกามังสัพเพติพระเตหิกาตังกุญงโนอนุโมทันโตุสุนันโตโพลโตเยเทวะสมิงทาเนตตายิเทคาตาขิกายุกาสุกิตาหงุนโตสุกิตาโหงุนโตทุกขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหงุนโตทุกขาปมุตจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหงุนโตทุกขาปมุตจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหงุนโตทุกขาปมุตจันตุสัพเพปีสาสัพเพยขาสะเพเปตาสุกิตาโหงุนโตทุกขาปมุตจันตุสัพเพอาจาริยุสปัญชายาสุกิตาโหงุนโตทุกขาปมุตจันตุสัพเพ นักขัตตาสุกิตาหุ่นตูทุกขาปมุจจรูตัพเพเทวาสุตาหุ่นตูตาปมุจจรูตัพเพสามมาตีนางสามิชันตุโวบทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่นาโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภควะาโตอาคันติมายะอิติภควานาโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภควานาโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภควาบทที่สิบสอง ปฏิทานนาคาถายาเทวาตาสัติวิหารวาวสินีทูเปคาเลโพทิคาเลตาหิงตาหิงตา อมาธานีนะพระวันตุปูชิตาสถิมกาลนเตทะมิหารามันทะเลเถระจามานาน,านาวกาจากพิคาโวสารามิการทานะป,ปติอุปาสากาคามาจะเทสานิขามาติสลาสปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตเชาลาภูชุชาเยปิจะาาาาาอันทะสัมภาวาสังเสทชาตาั้าโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรา,างปัจจิเตเตสะเพปิทุกขสักกาลนตูสังขยงังธาตูจีลังสตังธโมธรรมัตทรา,าจาปุคลาสังโคโหตุสมะโควารัต ญาจาหิตายาจาอาเฮรักขัตูสัทธัมโมสัเพปีธรรมจานิโนพุทธิงสปาบุเนยยามะธรรมีอริยะปเวทิเตสปาสันนาโหตูสัเพปีปานิโนพุทธัสสสเนสมาทานางปาเวชันโตกาเลเทวปร,ประวัติโตวุตวทธิภาวายาสตานางอสสามิถังเนตูมนเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตะลชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมนาราชาโนปะชังลักขันตูสัพทา บทที่13เทวาตาวโ,ยโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขพายาปัตาาปญญาปตาเจนิพยาสโสกาปาตาเจนิโสกาโทตุสเพปินานิโนเอตทวตาใจเมหีสัมปัตังคุณยะสัมปทานสเพเทวานุโมทตุสภัสปติสิทธิยาทานทานลทานตุสัทธายะลักขานตุสัพภธาภาวนาพิทาตาหุ่ตุขัจันตุเทวตาคาตาบทที่14บทที่14สุมังสุมงสุมังคาละคาถา โหนตุสภาสุบังคลังลักษาตูตสภเทวตาสภาพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิลาตลังโหนตุสภาสุบังคลังลักษาตุสภเทวตาสภาธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิลาตลังโหนตุสภาสุบังคลังลักษาตุสภเทวตาสภาสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิลาตลัง บทที่ 15. สัพเพพุทธาพระปตาปฏิญญาจียงพลังอาหันตานาจเตเชนละพัทธมีสัพปโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิญญาจียงพลงอัหันตนาจเตชนละละขังพัทมีสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิญญาจียงพลงอัหันตานาจเตชนละละขังพัทมีสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิญญาเจียงพลงอัหันตานาจเตเชนละละขัมพัทมีสัพปโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิญญาจียงพละอัหันตนาจเตเชนละละขังพัทธมีสัพปโซสัพเพพุทธาพ พระเพพุทธาพระปตาปฏิจเนตยามพลังงานตนาจเตเชราคิสัะพโสสรพเพรพุทธาพระปตาราเจเนจยามพลังลานตนาจเตเชนราคิสัพโสสรพเพรพุทธาพละปตาราเจันจรยางพลังลานตานาจตเชราคาพักขราคิสัพโส้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที้าเจ้ได้สวดสายยายพระพุทธมนีข้าเจ้าขอนอมก้าคูดที่สวายเป็นว่า พระกราชกุศลแดดลมเดพระนาจารย์สิริเกตพระลบราชนีนาเพระวโราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสูส่สอนคาลัยขอที่สองแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์ส,ส,สิริมงคลแก่ข้าเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากถรโกโศกโรคภัยอันตรายทางพวกให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสามาอาชีพอันชอบธรรมเพราะว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเ,เจ้าขอข้าเ,เจ้ามีสามาทิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งพระองค์สมเด็จพระสัม สัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความยีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทวันไไทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาศาสตร์การในการใน,ในการในบุญในการในบุญกุศลน,น,นี้โปรดประสิทธิประสาทเพาะพอน้องส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลภาพปิตายาศรสถีทั้งฝ่ายไทย,ทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาวสิ์อมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพานุภาพเทวานุภาพเลนลิธานุภาพอจักเริละวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ